เปิดเมนูฟิวชั่นน้องใหม่เลยครับไอติมรสหมูย่างเมืองตรังครับหอมหวานร้อยและก็ตอบโจทย์คนชอบลองของแปลกครับ ที่ร้าน ICU นะครับหมู่ที่2ตำบลหน้าตาหลวงอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับร้านขายไอติมสไตล์โฮมเมดนะครับที่ให้มาบริการมามากว่า 1 ปีแล้วล่าสุดเนี่ยทางร้านได้เปิดเมนูสุด cool ขึ้นมาเลยครับเพื่อต้อนรับหน้าร้อนด้วยเมนูไอติมรสหมูย่างนะครับ
ว้าว
ก็บอกว่าหอมกันหวานละมุนได้รสสัมผัสของหมูย่างเมืองตรังที่กำลังจะกลายเป็นกระแสในหมู่คนรักของหวานและการนักชิมอาหารแปลกไหมนั่นเองครับ
โดยนายอภิชาอายุ 39 ปี แล้วก็นางนภักธัญฤทธิกร อายุ 39 ปี เป็นซ่องสามีภรรยาเจ้าของร้าน
ครับ
เขาช่วยกันคิดค้นสูตรค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจ จากการนำอาหารท้องถิ่นที่ตรังคือมีหมูย่างตรังดังใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอามารังสรรค์เป็นเมนูให้มันทันสมัย แล้วก็ให้มันน่าลิ้มลอง เคล็ดลับในการทำไอติมหมูย่างเมืองตรังก็คือ การเอาเครื่องปรุงรสที่เป็นเครื่องเทศในการใช้หมักหมูย่างไม่ว่าจะเป็นผงหอมอย่างที่เห็นเครื่องเทศที่มันเข้มข้นนะคะ
ครับ อันนี้ ครับ
แล้วก็เอามาผสมกับเนื้อไอติม ก็จะได้รสชาติที่มันนุ่มนวลหอม
อืม
หวานแล้วก็มัน แฝงด้วยกลิ่นรมควันของหมูย่างแบบดังเดิม
ไอ้ยะ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเสิร์ฟคู่กับหมูแท่งกรอบแล้วก็หมูฝอย พร้อมกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์บดด้วยนั่นเอง
แม่นอ้วกกรอกบอดอันนาหน้าว่ากรุบกรุบได้แรงออกนะครับนอกจากร้านไอศกรีมก้องร้านที่นี้แล้วนะครับยังมีเมนูไอติมอื่นๆอีกหลากหลายรสชาติครับไม่ว่าอีเป็นรสมังคุดเสาวรสรสขนุนจำดาลองกองทุเรียนและก็รสคลาสสิกอีกมากมายเลยครับทางร้านเนี่ยผลิตมาแล้วมากว่า100รสชาติพี่ส้มโอแต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยจะมีไอติมหมุนเวียนมาหน้าร้านเนี่ยประมาณ20รสชาติด้วยกันนะครับแล้วก็จะสลับผลัดเปลี่ยนกันไปทุกๆวันโดยราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่สกูปละ35
น่ากินน่ะ ค่ะ อืม
บาทเอง
ค่ะ
นอกจากนี้ครับทางร้านเนี่ยรับทำไอติมตามงานต่างๆด้วยนะครับสามารถที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามได้ตามหมายเลขที่จะขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ096 696 4191 นั่นเองนะครับหรือว่าจะทักไปได้ที่
ค่ะ
Facebook แฟนเพจนะครับ ICU ตรังนะครับร้านยุทธทุกๆวันพุธนั่นเอง
ทีมงานขึ้น CG สักทีก็ได้นะสำหรับ
ครับ
ICU นี่เพื่อใครอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรไปได้นะ 096 696 4191 หรือว่าจะไปแลรายละเอียดที่ Facebook เพิ่มเติม
ครับ
ICU I ที่แปลว่าน้ำแข็งนะ ไม่ใช่ ICU นะ
ไม่ใช่ ICU นั่นก็คือว่าโกม่า
อันนั้น ม้านั้นอยู่ในโรงพยาบาลอันนี้
โรงพยาบาล
ICU ตรังหมายถึงว่าเป็นไอติม
อ๋อ
ที่เราจะพบกับคุณที่จังหวัดตรัง
ที่จังหวัดซัง
อะไรแบบนี้นี่ก็ต้องไปกินกันได้นะ
<laughs> เออ
เป็น ความลงตัวของอาหารคาว แล้วก็อาหารหวานมาอยู่ใน
อาหารหวาน
หนึ่งเมนู
รวมมาอยู่ในหนึ่งเมนูใครไปคิดว่าเราสามารถเอาหมูย่างเมืองตรังแต่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดตรังอยู่แล้วเนี่ยมาทำเป็นเมนูของหวานได้แหละแต่ของหวานนั่นคือไอติม
ไอติม ไอติมหมูย่างตรังกินแรกกินแล้วมันกินหมูย่างตรังตอนนั้นที่รสสัมผัสเราคือไอติม
ไอติมเอาตาพี่น้องก็มีโอกาสได้ไปลองไปลองกันนะครับที่ ICU ตรังนะครับ
ค่ะ